เขาถามว่า ผู้หญิงใส่ ผ้าถุงผู้ชาย พี่น้องฟังนะครับผู้หญิงใส่ผ้าถุงผู้ชาย ละหมาด ใส่แล้วก็ใช้ละหมาด เขาถามว่าซอห์ไหม เขาถามว่าซอห์ไหม พี่น้องครับเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าอาภรณ์ในอิสลามนี้จะถูกระบุอย่างชัดเจน เสื้อผ้าผู้ชายก็ให้ผู้ชายใส่เสื้อผ้าผู้หญิงก็ให้ผู้หญิงใส่ ถ้าเกิดชัดเจนชนิดนี้แบบนี้ลายนี้ดอกนี้ของผู้หญิง ผู้ชายใส่ไม่ได้นะครับฮาราม เช่นเดียวกันถ้าชัดเจนผ้าแบบนี้เสื้อแบบนี้เป็นเสื้อผู้ชาย ผู้หญิงก็ใส่ไม่ได้เช่นเดียวกันฮารามเหมือนกัน ถามว่าทำไมในหลักวิชาฟิกเกี่ยวกับลิบาสอัลลิบาสนั้น ถึงได้แยกแยะและฮุกกลมถึงขั้นฮาราม ด้วยสาเหตุจะให้ชัดเจนระหว่างหญิงกับชายนะครับ พี่น้องลองสังเกตดูคนสมัยนี้เนี่ยโดยไม่คำนึงจะให้เหมือนชายหรือเหมือนหญิงก็คือไม่เกี่ยวกัน พอใจจะใส่อย่างไรพอใจจะใส่แบบไหนมันก็ใส่ ทีนี้ทำให้เกิดสลับสับมั่วหมดเลย จนกระทั่งบางคนนั่นแหละ พาผู้ชายขึ้นไปนิกะห์เข้าใจว่าผู้หญิง เห็นไหมครับ <laughs> ทีนี้ตัวอิหม่ามก็ไม่รู้ก็ทำการนิกะห์เรียกพยานมาชัดอย่างดี อ่านคุตบะห์อย่างดีนิกะห์เสร็จมีอีซีกาเวนเรียบร้อยดูอาอย่างดี ที่ไหนได้ พอถึงทีได้เวลาที่นี้ชัดเจนเป็นผู้ชายเห็นไหมครับ เลยอิสลามนี้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ทำให้ ฮุกกลมที่ถูกวางโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้มันถูกจุดทุกแห่งมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลย มันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ หรือ วัวหายแล้วค่อยล้อมคอกไม่ใช่แบบนั้น เป็นกฎหมายของพระผู้เป็นเจ้าเป็นกฎหมายของผู้ที่สร้างโลก เลยมีความชัดเจน และแก้ปัญหาได้จริงๆทีนี้คำถามที่ท่านถามว่าผู้หญิงใส่ผ้าถุงผู้ชายละ ใส่ละหมาดเนี่ยซอห์ไหม ในแง่ซอห์มันซอห์นะครับเพราะปกปิดเอารัต เสื้อผ้าขโมยใส่ละหมาดซอ เพราะปกปิดเอารัต แต่พร้อมกับฮาราม ซอในแง่ปกปิดเอารัตชารัตละหมาดได้ วักตูก็เข้าหันไปทางกิบลัตน้ำละหมาดก็มีมันก็ซอนะครับ แต่ในแง่ฮารามมันฮารามนะครับ ก็แค่ผลฟัรดูเท่านั้นเอง แต่อัลลอฮ์ไม่ตอบรับ หมายความว่าเราจะชด ได้ไหมไม่ได้แล้วเพราะว่าทำซอและชดไม่ได้ ไอ้ที่ต้องชดคือทำไม่ซอกับไม่ยังไม่ได้ทำไอ้นั้นต้องชด ละหมาด และเกิดภัยลม ละหมาดเสียนั่นไม่ซอแล้ว ไอ้นั้นต้องทำใหม่ ละหมาดค้างคาสมัยวัยรุ่นไม่ละหมาดอันนั้นก็ต้องชด แต่ละหมาดที่ซอแล้วเนี่ยชดไม่ได้นะครับ เลยแต่ละวักตูละหมาดแต่ละเวลาละหมาด จะวักตูไหนก็ตามเราพยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่เรามีความสามารถจะทำ เพราะเมื่อมันซอแล้วเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เข้าใจนะครับ ทีนี้เราก็รู้อยู่ดีรู้อยู่แก่ใจดีว่าละหมาดนี้เป็นอิบาดัตที่ มีค่าล้ำค่าที่สุดในแง่อิบาดัตนะครับอะไรก็สู้ละหมาดไม่ได้ ฉะนั้นเวลาเราละหมาดก็พยายามทำให้มันดีๆอ่านฟาติฮะห์อย่างชัดถ้อยชัดคำ อ่านตะฮิยาตให้ถูก สิ่งที่เป็นรุกลทั้งหลายอย่าเผลอเรอกับมัน เพราะมันพลาดแล้วมันทำให้เสียละหมาดในเรื่องของเรื่องมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ เลยชัดเจนคำถามที่ท่านถามเมื่อกี้ว่าผู้หญิงใส่ผ้าถุงผู้ชายนั้น ละหมาดซอแต่พร้อมกับฮาราม เช่นเดียวกันผู้ชายเนี่ยใส่กระโปรงเมียไปตลาด ถามว่าซอไหมใส่กระโปรงเมีย ซอ เพราะมันปิดเอารัดเหมือนกันนะไม่ใช่ไปแก้ผ้าทีแต่ถามว่าฮารามไหมล่ะฮารามครับ เพราะมันจะตะชับบุฮ์ คือเราถูกสร้างเพศไหนเราก็ต้อง ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์เพศนั้น เราเป็นหญิงก็ใส่เสื้อผ้าผู้หญิงเราเกิดเป็นชายเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าผู้ชาย เราจะมานิยมชมชอบ ตรงกันข้ามแล้วมาใส่อย่างนั้นไม่ได้เราเกิดเป็นชาย แต่ดันชอบลิปสติกทาปากแดงมันไม่ใช่แล้ว ชอบใส่กระโปรงมันไม่ใช่แล้วแหละ ชอบใส่เสื้อดอกไม้ผู้หญิงสวยๆไม่ได้ไม่ได้ นั่นของเขาของผู้หญิงเขา เราผู้ชายก็ต้องใส่ของผู้ชาย